ก็ไม่คิดว่ามันจะทำได้สวยขนาดนี้ค่ะเกินคาดค่ะ
เหลือฟันกรามครับไปเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
อืม
ถูกใจเนาะ
ถูกใจค่ะ
ถ้าเขาบอกว่าความยากมีจริง ดูเอานี่เลย เราจะมาดูกันนะครับว่าหมอสุนิลจะแก้เคสนี้ยังไง จะดูซิว่าคุณหมอสุนิลทำได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนจบ เป็นไงบ้างครับ สวย ถูกใจเนาะ
ถูกใจ
สุดท้ายหมอสุนิลก็ทำได้นะครับ ก็ใช้เวลา 15 วันในการทำนะครับ เหลือฟันกรามครับไปเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
อืม
ลองดูจากตรงนี้
ค่ะ
นะฮะคนละคนเลย นะครับ คนไข้ทั้งหลายนะครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของการจัดฟันไม่จบ แล้วก็จัดฟันแล้วมีปัญหาเข้ามาปรึกษาผมนะครับ ผมจะให้คำแนะนำที่ดีที่สุดให้คุณ คนไข้ต่างชาติไม่ต้องห่วงนะครับ มาคุณหมอสุนิลดูแลเต็มที่นะครับ ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติที่คลินิกเรามีคุณหมอหลายท่าน
ก่อนมาทำก็ไม่คิดว่ามันจะทำได้สวยขนาดนี้ค่ะเกินคาดค่ะดีมากค่ะดีทั้งคุณหมอผู้ช่วย ตั้งแต่บริการทุกอย่างเลยค่ะประทับใจมากถูกใจค่ะ
ส่วนใครก็ช่างที่สนใจในเรื่องของการทำฟันที่ดูคลิปคุณหมออยู่ก็สามารถติดต่อได้ที่ LINE ID ตรงนี้นะครับ